พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารแสดงความเสียพระราชฤทัยไปยังสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองแห่งสหราชอาณาจักร ในการที่เจ้าชายฟิลิป ดุกแห่งเอดินบะระ พระราชสวามี ในสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองแห่งสหราชอาณาจักร สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 9 เมษายน 2564 ฝ่าพระบาทหม่อมฉันและพระราชินีรู้สึกเศร้าสลดใจอย่างยิ่ง ต่อการสิ้นพระชนม์ของเจ้าชายฟิลิป ดุกแห่งเอดินบะระ หม่อมฉันและประชาชนชาวไทย ขอร่วมอาลัยต่อการสูญเสียอันยิ่งใหญ่ครั้งนี้ กับประชาชนในสหราชอาณาจักร รวมทั้งชาวโลกในนานาประเทศ ผู้ซึ่งชีวิตได้เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น โดยได้รับประโยชน์จากพระราชกรณียกิจ ที่ดุกแห่งเอดินบะระได้ทรงปฏิบัติบำเพ็ญมาตลอดพระชนชีพ ความทรงจำอันซาบซึ้ง และความภาคภูมิใจ เมื่อชาวไทยรำลึกถึงภาพการเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทย ครั้งประวัติศาสตร์ของฝ่าพระบาท พร้อมด้วยดุกแห่งเอดินบะระ ซึ่งเสด็จอยู่เคียงข้างถึงสองครั้ง เมื่อปีพุทธศักราช 2515 และพุทธศักราช 2539 ในฐานะพระราชอาคันตุกะ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชบิดาของหม่อมฉัน และในครั้งต่อๆมาที่ดุกแห่งเอดินบะระได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทย ในฐานะประธานองค์การกองทุนสัตว์ป่าโลกสากลนั้น ประชาชนชาวไทยยังคงจดจำรำลึกได้ ถึงพระราชปรารถนาที่จะให้ทุกคนมีส่วนร่วมในความรัก และความใส่ใจต่อธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งได้ส่งผลให้เกิดโครงการอนุรักษ์ธรรมชาติขึ้นเป็นจำนวนมากในกาลต่อมา หม่อมฉันในนามของประชาชนชาวไทย ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมายังฝ่าพระบาท พระราชวงศ์และประชาชน ชาวบริติช ทั้งขอความแสดงความอาลัยอย่างที่สุดต่อการสูญเสีย อันนำมาซึ่งความโศกเศร้าอันใหญ่หลวงครั้งนี้ พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว